มาแล้วมาแล้วโรตีเจ้าดังนะครับ โรตีเจ้าดังอิสลามนะครับผม กับบังซี่นะครับผม พิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ก็จะมี โรตีธรรมดา 20 นะครับโรตีใส่ไข่ 30 นะครับ โรตีหน้าช็อกโกแลต 45 นะครับ โรตี ตะบักไก่ 50 บาทนะครับ แล้วก็กล้วยหอมตะบักกล้วยหอม 50 นะครับ
จ้า
ไปชมหน้าร้านเลยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีบางกะยีด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงครับ มาจังหวะคนเรื่อยๆนะพี่นะแหม
จังหวะใช่ โรตี
จ้า
มาดู ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ
ครับผมไลฟ์สดเลยเหรอพี่
เปล่าครับคลิปครับถ่ายคลิป
อ๋อ วันนี้เรื่อยๆจ้ะ นี่มัตตบะไก่พี่ไส้คราวครับ
มัสบะไก่ไส้คาว ไส้คาวนี่คืออะไรครับเนี่ยแตงกวา
มัตตบะไก่เป็นโรตีมีไส้พี่ไส้คาวจะเป็นไก่ไส้หวานจะเป็นเนื้อคุณหนูทานอะไรจ๊ะ
อ๋อครับผม
อันเดียวเหรอจ๊ะหนูรอแป๊บนึงลูก
ใส่ไข่
พี่ใหญ่นั่งก่อนนะกินอะไรบอกเลย
ครับ
อันเดียวเหรอคะ
ทางร้านก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ
ไก่น้องอันเดียว ป๊าป๊าจ๋า80 บาท
เรียบร้อยเรียบร้อย โทษนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ โรตีเจ้าดังหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับผม มาเลยความอร่อยความแซ่บนะครับ มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะครับ ด้านหลังน่ะ มีชาชักด้วยนะครับ
ของหนูใส่น้ำตาลไหมจ๊ะ เหมือนเดิมพี่ใหญ่ วันนี้ผ่านหรือเอาเหมือนเดิม ได้เดี๋ยวก็มาแวะ
นะ
ว่าไงจ๊ะสั่งได้ครับพี่ใหญ่ไปหน่อยพี่ เดี๋ยวมาเอาเหรอจ๊ะได้แล้วครับไปให้กล้วยหอมที่หนึ่งจ้า คุณหนูผมเห็นมดกลับบ้านเลยนะนมน้ำตาลนะ กล้วยหอมเดี๋ยวมาเอาได้ครับเดี๋ยวบางทำให้ครับ
ไม่นานค่ะรอทอดอย่างเดียวจ้า
สำหรับน้องเอาไป5 นาทีโอเค ไม่รอเลย
<laughs> นั่งรอได้เลย
รอเลยค่ะรอทอดอย่าง
แป๊บเดียว
นะครับ
เดียว
แหมรีบนะรีบนะ
เดินยาวเดินยาว
เอาแนนรอเลยนะพี่เอาไว้เดียวว่างนี่พี่ใหญ่ก็มาเลยขออนุญาตลงเฟซนะฮะพี่ก็มาถ่ายทำ
ฝากแฟนเพจด้วยนะผม
นี่ลูกค้า ถามว่าอร่อยไหมทางถามนู่น
นะ <laughs> ลูกค้าอร่อยไหมครับ อร่อยครับใช่การันตีโดยจากลูกค้าอร่อยจริง
ใส่กล้วยค่ะ
บ่าวนิพลยังกินประจำนะครับ
ว่าไงจ๊ะทำอะไรจ๊ะนั่งก่อนนะ
ถ้ามานะ พลาดไม่ได้ครับ
ทำอะไรจ๊ะ อันเดียว
มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะครับ
ใส่ไข่
ลูกค้าเยอะ
พี่ใหญ่เดี๋ยวเช้าชิมหน่อยนะ
ครับผม
ได้พี่
จะสั่งอยู่ครับผม
ได้
ว่าของผมต้องคิวบ๊วยเลยครับผม
ได้
ผมไม่รีบ พรุ่งนี้หยุดยาวนะกว่าจะกลับกรุงเทพก็4 ทุ่มเลยนะครับผม อยู่ยาวเลย
มากันหลายคนมาทีมงานพี่
มา3 คนครับ
อ๋อนั่งอยู่ร้านพี่หนุ่มนะ
ครับ
โนจ๋า thank you ครับ
เรียบร้อย
ชัก
ชักยังครับ
มาเลย
มา ทีเด็ดทีเด็ด เนี่ย signature อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
ชาชักฮามาส
มา
บางก็พูดเล่นอร่อยพี่แหม หานักรบเลยนะ
หลักลง คุ้นๆนะ
ชื่นใจหนึ่งครับพี่
เรียบร้อยเห็นไหมน่ะ
ขออนุญาตนะพี่นะ
ครับ
ชื่นใจพี่
อ๋อขอบคุณมากครับนี่
ครับแหม ใส่ไข่จ้า
ของแท้ของแท้
เป็นไงอร่อยเหมือนเดิมพี่ใหญ่นะ
ต้องอร่อยอร่อยอยู่แล้ว
30พี่แกงเลย
อ่า
สวัสดีครับ นมอย่างเดียวนะ ไข่หนึ่งธรรมดาหนึ่ง ข้างหลังว่าไงครับคุณแม่จ๋า เริ่มมาแล้วพี่เริ่มมาแล้ว
ชื่นใจเหมือนเดิมครับ
ได้ครับคุณแม่จ๋าขอบคุณมาก ไข่เดียวครับคุณแม่จ๋า ได้ครับใส่ไข่คุณแม่สองป๋านั่งก่อนนะธรรมดาหนึ่งไข่หนึ่งครับ
นั่งเลยนะครับนั่งได้เลยนะครับมีเก้าอี้ให้ลูกค้านั่งครับ
ข้างหลังว่าไงจ๊ะ สั่งได้ครับพี่
สั่งได้เลย
แป๊บเดียวพี่ เดี๋ยวลงให้คุณแม่
รอแป๊บเดียวครับผม
นั่งแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมรับทีเดียวเลย ใส่ไข่นมน้ำตาลนะหมานะ นมอย่างเดียว
อันหนึ่ง
นมอย่างเดียวโอเคจานนึงอ่ะ
อีกอันไม่ใส่อะไรเลย
แป้งเปล่าเลยนะไข่สองใส่นมทุกอย่างอีกอันนึงไม่ใส่อะไรเลยนั่งก่อนครับหมาม่าจ๋า
เก้าอี้อยู่ตรงนี้ครับเก้าอี้อยู่ตรงนี้ก็ได้
ข้างหลังครับพี่ใหญ่
เก้าอี้ให้นั่งครับ นั่งรอได้
ตาชื่นใจพี่
รอการันตีจากลูกค้า
50 บาทครับป๋าจ๋า
โอ้
ป๋านมอย่างเดียวนะไข่หนึ่งธรรมดาเดี๋ยวรอไข่นะ ครับพี่
เรียบร้อย
ป๋าอยากกินอะไรมัตตบะว่าหรือว่ากล้วยหอม
ผมนะ
เอาที่อยากกิน
เดี๋ยวผมชื่อบ๊วยครับไม่
ไม่เป็นไรเลยอยากกินอะไรป้าเดี๋ยวให้ลอง
ใช่ปัญหาครับผม
จ้า ได้ลองชิมหน่อย
ใช่ครับ
ชอบกล้วยหรือชอบไก่
ชอบกล้วยครับ
ได้ไส้หวานให้ป้าดีกว่านะเดี๋ยวไส้หวานให้ป้าอีกหนึ่งนะ
ของผมชื่อบ๊วยชื่อบ๊วยเลย
ไม่เป็นไรป้าเดี๋ยวก็ไปชิมด้วยไก่แล้วไง
ไม่ได้ครับไม่ได้
เราก็เฮงด้วยกันทั้งคู่นะป้านะแหม
ใช่ครับ
และนี่คืออะไรคะ
อันนั้นธรรมดาหมาม่าจ๋า
อันนี้ธรรมดาครับ
โรตีธรรมดา
ธรรมดาอันธรรมดา 20นมน้ำตาลธรรมดาครับ
นมน้ำตาลนั่นแหละคุณมาม่า น้องรักกล้วยหอมอยู่นี่ครับ
20 20
50 บาทจ้า ขอบคุณมากครับเสี่ย จ้า มาม่าเพื่อนธรรมดาไปอีกหนึ่งอ่ะ เพื่อนธรรมดาไปอีกหนึ่ง
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ป้าจ๋า50 บาทจ้า ป้าจ๋าครับผม นี่กล้วยแผ่นนี้พี่เราทำให้ทาน
อืม
นี่ ไส้หวานกล้วยหอม
หวานกล้วยหอม ชอบ อ๋อ แบบนี้
จ้ะ
ชอบ
ต้นตำรับเลยพี่ทอด
อ๋อ
ไม่ใส่อะไรเลยหนึ่งแผ่นฉีกผ้ากระดาษน้ำมันนะ อันนี้ฉีกผ้ากระดาษไปนะครับ ของมาม่าก็เป็น6กับยี่ก็เป็น8จ้ะ มาจ๋า ครับ
เรียบร้อย
สีรถติดนะพี่เนาะ
อันนี้เป็นธรรมดาใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้ธรรมดาพี่ธรรมดา
อ๋อ
ทำโชว์ไว้แหละลูกค้ามาหยิบเลย
ครับอ๋อ
ที่เราทำไม่ทันก็ต้องวางไว้ผมวางไว้เป็น10แล้วพี่ส่วนมากลูกค้ามาก็รวดเดียว
ใช่ใช่ครับ ถ้าธรรมดาหยิบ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 ได้เลย
จากธรรมดาแผ่นละ 20ก็ standby ได้เลย
อ่าใช่ใช่ครับ
ได้ ต้อง standby ไว้เลยจ้ะ
โรตีไหมจ๊ะ
นี่กล้วยหอมพี่น่ากินหน่อยนะ
กล้วยหอมกล้วยหอม
นี่ ชิ้นใหญ่ๆเลยนุ่มๆเลย
ครับ แบบนี้
นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้น
ครับนี่ หวานแน่
ใช้แบบหนีบนะพี่ร้อนมากข้างใน ลองชิมดูก่อนพี่
อ๋อนี่ประมาณนี้ครับผม
ชิมก่อนพี่
นี่วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ไม่ได้มานานนะพี่นะ
ใช่ครับนานเลย
แล้วอยู่เมืองชลกี่วันแล้วไปไหนต่อจังหวัดไหนเนี่ย
กลับ กรุงเทพครับ
อ๋อ
กรุงเทพ อาทิตย์ก่อนนู้นมาอยู่แต่บางไม่มาขาย
อ๋อนานแล้วนะ
เดิน ครับครับ ตรงนี้ไม่มา
บางทีผมออกเย็นตอนเนี้ยผมเกือบ5 โมงพี่
ครับ
ทุกวันละ5 โมงลูกเอ๋ลูกออก
ครับ
ถ้าไม่มีธุระไหนก็ขายทุกวันค่ะ
อ๋อครับ
แล้วลูกผมเล็กไงผมก็เลยออกเย็น
แล้วก็ใส่ไข่อีก2 อันครับ
ได้พี่ ใส่ไข่สอง
ใส่ไข่2ของหวานของอร่อย ต้องมาครับ โรตีอิสลามร้านบังครับ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับ
นมน้ำตาลนะพี่นะ
ใช่ครับ
จ้า ม้วนเลยนะพี่นะ
ม้วนเลยครับม้วน
วันนี้คนเยอะด้วยวันหยุดยาวพี่พรุ่งนี้วัน
อืมใช่ครับ
เพียบวันนี้ Happy Birthday ทุกคนแหละ
ใช่ครับ
ทุกร้านขายดีเลยแหละ
คนเยอะมาก แต่บรรยากาศก็ดีด้วยนะวันนี้ครับ
โอ้โหวันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่
เยี่ยมเลย
นึกว่าจะมีฝนในลูกแล้วพี่แม่
อ่า ผมปักตะไคร้ไว้ ผมมาถึง <laughs> ก็จะม้วนๆแบบนี้เลยเรียบร้อยใช่ครับผม
ครับนั่งกินไหนร้านพี่หนุ่มมาพี่ จ้า
มาเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กันนะครับเนี่ย นี่ครับผม กล้วยกล้วยกล้วย
แฟนไม่มาพี่
มาครับ
อยู่ร้านไหนอ่ะ
อยู่โน่นครับ
สวัสดีครับเสี่ยแหมชั้นหนึ่งนะ ของเล่นเที่ยวนะ มีอะไรดีฮะ ใส่ชาหรืออะไรดี
อื้อหือ
อารมณ์เดียว ชาแบบ
หวาน
จ้า
อร่อยร้อนกรอบ ครบเซต
น้องรักนุ่มหรือกรอบดี ได้จ้ะ ขอให้ลึกๆ โอ้ยรับรองตีหนึ่ง ชุดแน่ ตีหนึ่งก็ซ่อมรถเลยเด็ก
<laughs>
โอ้ มาที่ซ่อมรถอย่างเดียวว่าไงจ้าอะไรครับ
อันนี้ลูกค้าประจำนะครับ
ธรรมดาได้เลยครับลูกพี่เอากี่อันจ้า3นะครับเรียบร้อยมาเลยครับขับบ้านมาเลยคนหล่อมาเลยครับคนหล่อเดินมาเลยลูก อะไรนะฮะเอาพี่น้องเหรอลูกแท้ๆเหรอ บางก็ว่านะเหมือนมากเลยอ่ะจริงปะเนี่ย น้องคนเล็กแต่สายเขาไม่ได้คุณ แล้วไม่โตแล้วด้วยใช่อย่างเงี้ย อ๋อคนกลางน่าจะได้แค่นี้ ให้พี่ชายจ่ายหรือเปล่า
ลูกค้าแกเยอะ
อันหนึ่งเท่าไหร่
เราคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้ก่อนทุกคน เจอกันใหม่ครับผมฝากไปด้วยนะครับผม
อันหนึ่งครับขอบคุณมากครับเซนหนึ่งขอบคุณมากครับหนึ่ง
อร่อยหวาน
มีพวกด้วยนะ ป๋าหมีอ่ะป๋าหมีอ่ะโอเคโอเค
ธรรมดาหั่นเลย ใส่